สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะ วันนี้ค่ะ แอดก็จะมาอัปเดตตัวเลขเนาะ ตัวนี้แปลกมากๆเลยเมื่อเช้านี้นะคะ มีน้องคนหนึ่งเนาะ โทรมาหาแอดค่ะ <coughs> บอกแอดว่า ป้าครับ ผมอยากจะเล่าความฝันของผมให้ป้าฟังหน่อยครับ ผมฝันเห็นตัวเลขนะคะ แอดก็เลยโอเค ช่วงนั้นแอดยังไม่ว่างนะคะ แอดก็เลยยังไม่ได้คุยต่อ แอดก็เลยว่าเดี๋ยว ประมาณเกือบเที่ยง เดี๋ยวป้าจะโทรกลับเนาะ ค่ะ พอทีนี้พอถึงช่วงเที่ยงอะค่ะ แอดก็เลยโทรกลับไปหาน้องคนนี้ค่ะ เนาะ น้องชื่อซาดีฟนะคะ น้องเป็นเด็กที่ฝันแม่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องฝันแล้วน้องไปบอกอ่าเขาเรียกว่าบอกบ้านใกล้เคียงเนาะ เขาก็จะถูก เขาเรียกว่าถูกเลขถูกเบอร์ค่ะ ตรงๆเลยนะคะ เคยถูกทั้งสองตัวและสามตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะคะว่า คราวนี้หรืองวดนี้น้องจะฝันยังไงนะคะ แล้วก็ฝันของน้องเป็นแบบไหนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกับแอดเลยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซาดีฟหรือเปล่าครับ
ครับ
ครับ นี่เห็นซาดีฟบอกป้านะครับว่า ซาดีฟฝัน
ฝันครับ
ใช่ ป้าอยากจะให้ซาดีฟเล่าความฝันให้ป้าฟังนิดนึงอะครับ ว่าฝันว่ายังไง
ฝันถึงเป็นกระดานดำครับ แล้วก็จะมีเลข
ค่ะ
ห้าสามครับ
ครับ ในกระดานดำมีตัวเลขเหรอลูก
แล้วก็ มีตัวเลขครับ
ครับ มีตัวเลขอะไรบ้าง ไหนบอกป้าสิครับ
เจ็ดสองแล้วก็ห้าสามครับ
ครับ เป็นตัวเลขตัวเลขสีอะไรครับ
สีขาวครับ
อ๋อ ตัวเลขสีขาว เขียนติดกันไหม
เขียนห่างกันสองเมตรครับ
ตัวเลขห่างกันสองเมตร
ครับ
โอ้ ทำไมห่างกันไกลจัง อันนี้ในฝันซาดีฟเห็นตัวเลขที่ไหนครับ
เห็นตัวเลขตรงกระดานครับ สีดำ
อ๋อ ตรงกระดานดำเนาะ ครับ
ในฝันจะเป็นความมืดแล้วก็จะมีเลขสีขาวขึ้นมา
ครับ อ๋อ แล้วตอนนั้นในฝันหนูกลัวไหม
กลัวครับ
อ๋อไม่กลัว อ่าหลังจากฝันแรกแล้วพอหนูตื่นเช้าหนูไปเล่าให้ใครฟังครับ
ให้ย่าฟังครับ
อ๋อแล้วย่าบอกว่ายังไงมั่งลูก
ย่าบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะจดให้
อ๋อเดี๋ยวจะจดไว้ให้ครับ แล้วเห็นซาดีฟอ่าเล่าให้ป้าฟังว่าฝันสองครั้งเหรอครับ
สองครั้งครับ
ค่ะแล้วครั้งที่สองฝันว่าอะไรครับ
วัน วันอังคารเอ้ยวันจันทร์ที่ สิบสามหนูฝันตอนคืนคือ
ครับ
ที่บ้านปู่ ที่หนูอยู่สุดท้ายแล้ว
ครับ
มันก็มีธูปไอ้ไข่ทางฝันมันก็มีเลขหนึ่งหกครับผม
อ๋อหนึ่งหกหนึ่งหกนี่มันเป็นเลขไงครับเป็นเลขแนวตั้งเหรอลูก
เลขหนึ่งอาจจะอยู่ข้างบนของหกแล้วหกจะอยู่ข้างล่างครับ
อ๋ออันนี้หนูฝันใช่ไหมลูก
ครับผม
ตัวเลขนี้อยู่ที่ไหนอะครับ ที่หนูเห็นน่ะ
อยู่ที่อยู่ที่ธูปไอ้ไข่ครับ
อ๋อในฝันคือเห็นธูปไอ้ไข่ แล้วก็เลยเห็นตัวเลข
ครับผม
อ๋อหนูก็เลยอยากมาเล่าความฝันให้ป้าฟังใช่ไหมครับ โอเค แล้วหนูมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับกับตัวเลขที่หนูฝันถึง
อืมหนูว่าน่าจะเป็นหวยครับ
อ๋อน่าจะเป็นหวยหนูเคยบอกหวยคนอื่นถูกไหมลูก
เคยครับ
อ๋อแล้วเลขที่หนูเคยบอกเขาถูกเนี่ยหนูได้มาจากไหนครับ
อืมผม บอกผมได้มาตอนนั้นนะผมก็ฝันเหมือนกันก็ไปบอก เขาแล้วเขาก็เขาก็ถูกเขาก็ซื้อจักรยานให้ผมคันหนึ่ง
อ๋อเหรออ๋อหนูฝันแล้วหนูก็ไปบอกคนอื่นเนาะ คราวนี้เขาถูกเขาก็ซื้อจักรยานให้หนูหนึ่งคัน ครั้งนี้ถ้าเกิดหนูบอกหวยถูกหนูอยากได้อะไรลูก
ครับผม จักรยานคันใหม่ครับเพราะว่าจักรยานผมน้องทุ่มลงของ
อ๋ออยากได้จักรยานคันใหม่ โอเค
ครับผม
ให้ถูกนะครับ
ครับผม
โอเคแล้วป้าจะซื้อจักรยานให้หนึ่งคัน
ครับผม
โอเค แล้วในส่วนอ่า ตัวเลขที่ความฝันที่หนูเล่าให้ป้าฟังวันนี้ครับหนูมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจว่า
ไม่รู้ว่าจะถูกไหม
อ๋อ
เพราะผม
ก็คือหนูเห็นเป็นตัวเลขในฝันเลยเนาะ
ครับผม
โอเคได้เดี๋ยววันนี้ป้าก็จะเอาคลิปนี้นะครับที่คุยกับ ซาดีฟเนาะลงให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมเนาะถ้าเกิดเขามีดวงที่จะถูกกับเราเนาะ เดี๋ยวเขาก็น่าจะดูคลิปในคลิปนี้ครับ นอกจากจักรยานแล้วซาดีฟอยากได้อะไรอีกครับ
อืมอยากได้ แล้วก็ปืนฉีดน้ำครับ แล้วไป
<laughs> โอเค ปืนฉีดน้ำเนาะเพราะว่าจะสงกรานต์แล้วใช่ไหมก็อยากได้มาเล่นเนาะ
สามอย่างแล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
แล้วก็โทรศัพท์ด้วยเครื่องหนึ่งเอาโทรศัพท์ไปทำอะไร
เอาไว้เล่นครับ
โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ป้าต้องดูก่อนเนาะถ้าเกิดได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้โชคจากตัวเลขที่หนูบอกนะคะ เต็มเต็มเดี๋ยวป้าก็จะจัดการตามสิ่งที่หนูต้องการให้โอเคไหมครับ
ครับ ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้
โทรศัพท์ขอเป็น vivo vivo นะ
โอเคครับได้ vivo อยากได้ vivo โอเค
ครับ
ก็ขอให้งวดนี้นะคะเฮงเฮงปังๆแล้วกันเนาะแล้วที่เหลือเดี๋ยวป้าจะจัดการในสิ่งที่หนูต้องการให้โอเคไหม
ป้าแนนครับขอปืนฉีดน้ำที่จะเป็นไฟฟ้า
ครับ ปืนฉีดน้ำไฟฟ้า โอ้ปืนฉีดน้ำไฟฟ้าด้วยเหรอมีด้วยเหรอลูก
คือเป็นปืนฉีดน้ำถ้าฉีดไปมันจะถึง ปืนฉีดน้ำมันถ้าฉีดอะมันจะเป็นเจ็ดเมตรเลย
เหรอ โอเคโอเคครับเดี๋ยวป้าจะดูให้นะ
ใช่
สรุปตัวเลขของซาดีฟเด็กน้อยมหัศจรรย์ฝันเป็นออกนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาหกหกนะคะ เลขชุดแรกค่ะ เป็นฝันแรกนะคะ ฝันเห็นตัวเลขที่กระดานดำนะคะ ค่ะ ตัวเลขก็จะมี เจ็ดสอง และ ห้าสาม ค่ะ มาในส่วนของฝันที่สองค่ะ เห็นเลขที่ธูปของไอ้ไข่นะคะ เห็นเลขที่ธูปเนาะ เป็นเลข หนึ่งหก ค่ะ อ่าน้องนะคะได้เน้นนะคะว่าหนึ่งอยู่ข้างบนนะคะ แล้วหกอยู่ข้างล่างเนาะ แอดก็สรุปตัวเลขนะคะ ตามความฝันของน้องนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของเอ่อตัวเลขเนาะ ไม่มีใครทราบนะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรเนาะ แอดก็นำเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางค่ะ เนาะ เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เอาไว้ดูเอาไว้เปรียบเทียบนะคะ
ครับ
ถ้ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องซาดีฟมากๆเลยเนาะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันเนาะของตัวเองนะคะ ให้กับช่องแนนพารวยนะคะ ครับ ก็ขอให้วันนี้เฮงปังๆนะ
ครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ